ถ้าจ่ายค่าปรับจะขึ้นแบ็คลิสต์ไหมคะคำตอบคือโดยปกตินะคะสำหรับคนที่จ่ายค่าปรับเนาะบางคนอาจจะถูกจับกลับนะคะ หรือบางคนรายงานตัวกลับ แต่ว่ามันไม่ได้กลับในช่วงที่เขามีโครงการปลดแบ็คลิสต์ก็ต้องจ่ายค่าปรับนะเพื่อจะไม่ติดแบ็คลิสต์ทีนี้ถามว่าจ่ายแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบ็คลิสต์ไหมก็ต้องตอบว่าโดยปกติส่วนใหญ่นะคะขึ้นค่ะ แม้จ่ายก็จะมีแบ็คลิสต์นะคะ โดยทั่วไปนะคะตม.แจ้งกับน้องๆกลุ่มนี้ว่าแบ็คลิสต์ของคุณจะอยู่ที่ 6 เดือนถึง 1 ปี คนที่จ่ายแบ็คลิสต์สูงสุดจะไม่เกิน 1 ปีนะคะ และตม.และสถานทูตเห็นประวัติทั้งหมดนะคะ ว่าใครรายงานตัวกับช่วงไหน ใครถูกจับ ใครอยู่ในโครงการนะคะ ใครที่จะต้องจ่ายคนไหนที่ต้องติดแบ็คลิสต์นะคะ ดังนั้นประวัติเนี่ยเขาถือว่าเป็นประวัติเสียเนาะ การที่จะยื่นวีซ่าสำหรับคนที่จ่ายค่าปรับเนี่ยมีโอกาสนะคะ ก็คือวีซ่าแต่งงานกับคนเกาหลีนะคะ ดังนั้นใครที่จะจ่ายค่าปรับมาดามแนะนำต้องเป็นบุคคลที่มีสามีเกาหลีที่จะยื่นวีซ่ากลับเข้าไปให้ได้ ควรจ่ายนะคะแบ็คลิสต์ก็จะอยู่ที่ 3-30 ล้านวอน ต้องจ่ายก่อนกลับเท่านั้นนะคะ จ่ายย้อนหลังไม่ได้นะสำหรับคนที่ไม่จ่ายแบ็คลิสต์ขั้นต่ำตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาจะอยู่ที่ประมาณ 5 ปีจนกระทั่งถึงตลอดชีวิตนะคะ ดังนั้นใครที่ไม่อยากติดแบ็คลิสต์ต้องจ่ายก่อนกลับเท่านั้นนะคะใครสนใจอยากทำจดทะเบียนสมรสอยากยื่นวีซ่าทักมามาดามรับทำทักมาที่ contact เลยค่ะ ส่วนแบ็คลิสต์นั้นนะคะ ต้องรอเช็คที่สถานทูตเกาหลีที่กรุงเทพเปิดให้เช็คตอนนี้ยังไม่มีเปิดนะคะ ถ้ามีเดี๋ยวมาดามอัปเดตคลิปอีกรอบนึงค่ะ